สวัสดีครับผมเฟิร์สนะครับจากช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Ragnarok Tactics สอง นั่นเองนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับนั่นก็คือ หก สิ่งที่ไม่ควรทำพลาดในเกม Ragnarok Tactics สอง นั่นเองนะครับ จะเรียกว่าทำพลาดได้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยผมอะทดสอบให้ดีกว่านะครับว่าอะไรควรทำหรืออะไรไม่ควรทำในเกมนี้นะครับก็จะมีอยู่ หก สิ่งหรือว่า หก อย่างด้วยกันนะครับหากเพื่อนๆสนใจเติมเกม Ragnarok Tactics สอง ที่จะเปิดจริงวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ อย่าเพิ่งรีบเติมกันนะครับ เพราะทางเรามีร้าน OverTopup ให้บริการ ทางร้านเติมถูกมากๆ คุ้มค่าแน่นอนครับ ซึ่งทางร้านเนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการจัดทำโปรโมชั่นในวันเปิดจริง หากเพื่อนๆสนใจติดต่อได้ที่เพจ Line ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปเลยนะครับ มาเริ่มด้วยที่อย่างแรกเลยที่เราไม่ควรทำพลาดนะครับ ก็คือทอง คุณผู้ชมเห็นทองด้านบนในเกมไหม ทองนะครับตรงนี้เนี่ยอย่าพึ่งไปเปิดกาชาตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่คุ้มมากๆ ในเกมนี้เนี่ยเขาจะค่อนข้างแจกกิ่งไม้ค่อนข้างเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นจาก quest จากกิจกรรมจากจดหมายแล้วก็ตามแต่ให้มาเยอะมากๆเลย ฉะนั้นเราไม่ควรเปิดตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเปลือง ทีนี้เนี่ยเราควรเอาทองในเกมเนี่ยไปทำอะไรบ้างที่มันคุ้มค่านะครับ อย่างแรกเลยนะครับคุณผู้ชมตรงนี้เลยด้านบนเห็นไหม กดมาตรงนี้นะครับเราจะใช้ทองเนี่ยเพื่อเอาแต้ม เอ เอฟ เค นะครับ เอาแต้ม เอ เอฟ เค คืออะไรอ่ะเรากดไป อ่าแต้ม เอ เอฟ เค คือเราจะได้ไอเทมอัปเกรดนะครับต่างๆ รวมถึงอุปกรณ์สวมใส่ด้วยนะครับ ในขณะที่เอ่อเราไม่ได้ เอ เอฟ เค นะก็คือเราได้ของตรงนี้มาเลยนะครับ ในส่วนทองเนี้ยเอามากดตรงนี้นะครับ ผมว่าคุ้มที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีส่วนหนึ่งคุณผู้ชมกดมาตรงนี้ เลือกที่ Arena นะครับ แล้วก็เลือกที่ร้านค้า เลือกที่หัวข้อแรกนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาทองเนี่ยมาซื้อของอัปเกรดต่างๆภายในเกมได้ตรงนี้ด้วยนะครับ รวมถึงกิ่งไม้ด้วย อ่า ก็จะมีสองส่วนในการที่เอามาใช้แล้วคุ้มนะครับ ต่อไปนะครับ อย่างที่สองที่เราไม่ควรทำพลาดนะครับ นั่นคือการกด เอ เอฟ เค ตรงนี้นะฮะที่เป็นกล่องสมบัติ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันสะสมได้สูงสุดแค่ สิบสอง ชั่วโมง ทุกครั้งที่เราเข้าเกมนะครับ ผมแนะนำให้กดเลยนะครับ ถามว่าทำไมต้องกดเลย เพราะว่า สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยมันค่อนข้างไวนะ บางทีเราทิ้งไว้นานอ่ะ มันก็สุดแค่ สิบสอง ชั่วโมง นึกออกใช่ไหม บางทีเรามาเล่นชั่วโมงที่ สิบสาม สิบสี่เงี้ย เท่ากับว่าเราเสียไป สอง ชั่วโมงแล้วในการ เอ เอฟ เค นะครับ หรือว่าการรับไอเทมต่างๆใน สอง ชั่วโมงที่เราพลาดไปอย่างเงี้ย มันก็ไม่คุ้มนะครับ ฉะนั้นผมแนะว่ากดทุกครั้งที่เข้ามาเลยดีกว่าครับ ไม่ต้องรอเต็ม สิบสอง ชั่วโมงนั่นเอง ต่อไปในหัวข้อที่สามนะครับ ที่ไม่ควรทำพลาดนะครับ นั่นก็คือตั๋วกาชานะครับ ตั๋วเลือก ตั๋วเลือกเนี่ยจะมีอยู่สองแบบด้วยกัน ผมอาจจะไม่มีภาพให้ดูนะ เพราะผมกดใช้หมดแล้วนะครับ แบบแรกคือเป็นตั๋วเลือกแบบธาตุ ก็จะมีธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุดิน ธาตุน้ำ ก็คือเลือกมาธาตุหนึ่งเลยนะครับ มันก็จะเป็นการสุ่มนะ สมมติว่าเลือกธาตุไฟมาก็จะเป็นสุ่มตัวไฟอาจจะโดนตัวซ้ำหรือตัวใหม่ก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับคำถามคือเราควรเลือกธาตุอะไรดีล่ะ ผมแนะนำเลยคือควรเลือกธาตุที่เราเล่นนะครับ ทั้งทีม สมมติว่าคุณเลือกทีมน้ำ คุณก็เลือกตั๋วเลือกธาตุน้ำ สมมติคนเล่นทีมลม คุณก็ควรเลือกตั๋วธาตุลม เพราะว่าอะไร เพราะเราจะต้องเอาตัวซ้ำนะครับมาอัปเกรด หรือตัวไม่ซ้ำก็ได้ ขอแค่มันอยู่ในธาตุนั้นๆดีกว่านะครับ ต่อไปมันจะมีตั๋วอีกแบบหนึ่งนะ ก็คือเป็นตั๋วเลือกตัวละคร ซึ่งมีทุกธาตุเลยนะครับ ย้ำว่ามีทุกธาตุ มีธาตุแสงธาตุมืดด้วย ตัวนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เลือกธาตุแสงไม่ก็ธาตุมืดนะครับ อ่ะ ตัวที่ควรเลือกเป็นตัวไหนแล้วเรามาดูกัน อ่ะ ตัวที่ควรเลือกนะครับก็จะมีธาตุมืด ถ้าใครอยากได้ตัว damage หนักๆ หรือว่าตัวล้วงเนี่ยผมแนะนำแอดมืด ตัวนี้ครับมากประโยชน์มากๆ คือตัวนี้เนี่ยมันตีแรง ตีแรงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็มันเอาตัวรอดได้ค่อนข้างดี ส่วนใหญ่จะนิยมเลือกแอดมืดมานะครับ เพื่อเอามาล้วง support นะครับ ฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง เป็นหนึ่งตัวที่ดีมากๆในธาตุมืดครับ อ่า ต่อไปอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นธาตุแสงที่คนนิยมเล่นนะครับ ก็คือนี้ เป็นนักบวชแสงนั่นเอง ตัวนี้คือมากประโยชน์มากๆว่าจะเป็น heal นะครับ buff เพิ่มโจมตีนะ buff เพิ่มป้องกัน buff ไล่เร็วนะครับ ล้างซีซงล้างซีซีนะ ได้หมดเลยตัวนี้ นอกจากนี้เนี่ยเมื่อตัวมันตายนะครับ มันก็ยัง heal ให้กับเพื่อนด้วยนะครับ ถือว่ามากประโยชน์จริงสำหรับนักบวชแสงนะครับ ก็จะมีสองตัวเนาะ ก็คือมีแอดมืดกับนักบวชแสง นักบวชแสงเนี่ยนิยมเล่นใน meta พี วี พี ด้วยนะครับ ค่อนข้างมากประโยชน์จริงๆ ผมแนะนำว่าให้เลือกสองตัวนี้นะครับ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ ที่เราไม่ควรทำพลาดนะครับ นั่นก็คือตู้กาชานั่นเอง อ่ะ ตรงนี้ ตู้กาชาเนี่ยแบบแรกนะครับ ก็จะเป็นแบบธรรมดาเนาะ ก็คือไม่ล็อกธาตุออกอะไรก็ได้นะครับ ส่วนตู้ที่สองเนี่ยจะเป็นแบบล็อกธาตุ สมมุติว่าเราเลือกธาตุน้ำไว้ มันก็จะออกแต่ธาตุน้ำนะครับ แต่เป็นการสุ่มในเฉพาะธาตุน้ำเท่านั้น ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะ นี่ เราสามารถเสียทองนะครับ สามร้อยทองเนี่ยเพื่อเปลี่ยนธาตุได้ อาจจะเอาเป็นธาตุน้ำธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุดินอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้หรือเราจะรอเวลาก็ได้ คือรอเวลาได้นะ สมมติว่าเวลาเนี้ยจบลง สิบเก้า ชั่วโมงใช่ไหม มันก็จะเปลี่ยนเป็นธาตุไฟอะไรเงี้ย ถ้าจำไม่ผิดอะเริ่มต้น เริ่มต้นครั้งแรกน่าจะเป็นธาตุดิน ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมไม่รู้ว่าเริ่มเหมือนกันหรือเปล่า แต่ผมแนะนำเลยว่าตรงนี้เนี่ยควรเลือกธาตุที่ตัวเองชอบนะครับ เพราะว่าอะไร หนึ่ง เพราะว่าการเปิดครั้งแรกตรงนี้เนี่ยมันจะการันตีสามตัว เอส เอส นะครับ อ่ะ การันตีสามตัว S อันนี้ผมลองหลายครั้งมากแล้วนะครับ การันตีเลยนะ ครั้งแรกคือได้สามตัว เอส เอส นะครับ ได้ยินไม่ผิดแน่นอน ถ้าเกิดใครอยากจะไปไกลจริงๆผมแนะนำธาตุน้ำ ธาตุน้ำไปไกลสุดแล้วนะ เพราะว่าตัวธาตุน้ำเนี่ยเก่งค่อนข้างเยอะ รองลงมาเป็นธาตุลมนะครับ แล้วก็ ธาตุดินธาตุไฟไม่ค่อยมีคนเล่นนะอันนี้จากที่ดูๆแล้วนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับผู้ชมตรงนี้ต่อไปข้อที่ห้านะครับที่ไม่ควรทำพลาดคือการอัพเลเวลตัวละครนะครับควรจะอัพเลเวลให้เท่าๆกันรวมถึงตัวละครหลักของเราด้วยนะครับคำถามคือทำไมเราต้องอัพเท่ากันใช่ปะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับอ่ะเมื่อเราเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับในหัวข้อของคริสตัลเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นนะครับไอหัวข้อคริสตัลนี่คืออะไรมันเป็นการแชร์เลเวลนั่นเองนะครับจะสังเกตว่าด้านบนเนี่ยมันจะมีเวลหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ต่ำสุดคือหนึ่งร้อยใช่ไหมทีนี้มันจะมีสล็อตด้านล่างครับผู้ชมเห็นไหมสล็อตด้านล่างเนี่ยคือการเอาตัวละครเลเวลหนึ่งมาใส่เพื่อแชร์เลเวลกับห้าตัวละครข้างบนที่เลเวลต่ำสุดตอนนี้ข้างบนผมอะเลเวลต่ำสุดคือหนึ่งร้อยเห็นไหมตัวล่างเนี่ยของผมเนี่ยคือเป็นเลเวลหนึ่งหมดเลยนะไม่ได้ทำการอัพเลเวลอะไรเลยแต่แค่เอามาใส่สล็อตตรงคริสตัลเนี่ยเลเวลมันจะขึ้นมานะครับนี่คือต่ำสุดของในทีมห้าตัวเห็นไหมเนี่ยต่ำสุดคือหนึ่งร้อยใช่ไหมตัวล่างเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งร้อยด้วยสมมติว่าตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบด้านล่างจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบด้วยนั่นคือเหตุผลที่เราต้องอัพเลเวลเฉลี่ยเฉลี่ยให้มันเท่ากันนะครับอ่ะในส่วนข้อสุดท้ายนะครับหรือว่าข้อหกที่เราไม่ควรทำพลาดนะครับก็คือตัวหลักของเรานั่นเองเห็นไหมตัวหลักของเราเนี่ยควรอัพแค่ตัวเดียวนะครับไม่ควรไปอัพสองตัวหรือสามตัวเพราะว่าตัวละครหลักเนี่ยเราก็สามารถใส่สล็อตคริสตัลได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มันใช้ poling ค่อนข้างเยอะเนี่ยอย่างขึ้นมาดาวเดียวก็ใช้กี่ตัวล่ะดาวเดียวก็ใช้ poling สองตัวถ้าขึ้นสองดาวก็ต้องใช้ poling ดาวสองตัวก็โอ้เยอะนะถ้ารวม poling ธรรมดาก็เป็นแปดตัวถ้าจำไม่ผิดนะครับคือง่ายๆคือเราเล่นตัวเดียวเลยนะครับอัปเกรดไปตัวเดียวเลยส่วนตัวหลักที่เป็นตัวรองเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าทีมหลักของเรานั้นทำให้เลเวลเฉลี่ยเฉลี่ยเท่ากันนะครับตัวเนี้ยมันก็จะได้เลเวลเท่ากันด้วยแค่นั้นเองนะครับก็รวมกันก็เป็นหกข้อเนาะที่เราไม่ควรทำพลาดนะครับอ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคอนเทนต์หกสิ่งที่ไม่ควรทำพลาดในเกม Ragnarok Tactics สองนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะหรือใครมีข้อคิดเห็นมากกว่านี้เนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับจุ๊บจ้า